วันนี้นะครับที่หอศิลป์กรุงเทพ PSC Thailand ได้ร่วมกับองค์กรต่างๆ จัดงาน Peace for All ศิลปะเพื่อมนุษยธรรมและสันติภาพครับ งานนี้จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมความเข้าใจและการรับรู้ถึงความสำคัญของมนุษยธรรมและสันติภาพ ผ่านผลงานต่างๆ จากหลากหลายแขนง ตัวแทนสถาบันศิลปะอิสลามได้ส่งผลงานเข้าประกวดในวันนี้ เป็นตัวอักษรภาษาอาหรับเขาพยายามทำให้เกิดความรู้ความเข้าใจในแง่มุมของศิลปะอิสลาม จากสัจธรรมในคัมภีร์และคำพูดของท่านนบี
ทางสถาบันนะครับ ผมเป็นตัวแทนในสถาบันที่จะนำผลงานนะครับ ที่ถูกทำขึ้นจากคนในสถาบัน เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวปาเลสไตน์ครับ ในมุมของศิลปะอิสลามที่เรามานำเสนอในวันนี้ เราก็พยายามที่จะทำให้เกิดความรู้ความเข้าใจในแง่มุมของศิลปะอิสลาม เราได้นำความงามในรูปแบบของจักรวรรดิแรกของอิสลามมา พร้อมกับสัจธรรมในคัมภีร์อัลกุรอาน และคำพูดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มานำเสนอเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวปาเลสไตน์ที่กำลังเผชิญ และก็ประสบปัญหาสงครามอยู่ในวันนี้
ตัวแทนสถาบันศิลปะอิสลามได้ส่งผลงานเข้าประกวดในวันนี้ เป็นตัวอักษรภาษาอาหรับ เขาพยายามทำให้เกิดความรู้ความเข้าใจในแง่มุมของศิลปะอิสลาม จากสัจธรรมในคัมภีร์และคำพูดของท่านนบี ที่มาของสิ่งที่เขานำเสนอคือการนำเสนอความงามแบบอุมัยยัด จักรวรรดิแรกของอิสลาม เพราะเมืองหลวงของอุมัยยัดอยู่ในสถานที่บริเวณเดียวกับปาเลสไตน์ในปัจจุบัน สันติภาพหรือสันติจะไม่เกิดขึ้นเลย หากเราไม่เข้าใจมิติของสันติภาพ งานของสถาบันศิลปะอิสลามคือการหยิบคำจากอัลกุรอานมานำเสนอ โดยมีใจความว่าไม่มีความช่วยเหลือใดๆ นอกจากที่อัลลอฮ์เท่านั้น อีกภาพเป็นคำพูดจากคุตบะห์สุดท้ายของท่านนบี เป็นสัจธรรมที่ประกาศจากในอัลกุรอาน อาจารย์สราวุธอารี จากสถาบันเอเชียศึกษา ผู้ร่วมจัดงานในวันนี้ได้ให้สัมภาษณ์ถึงงานในวันนี้ว่า
คือการจัดงาน Peace for All นะครับเป็นงานที่จะแตกต่างจากงานที่เราเคยจัดงานปาเลสไตน์ทั่วไปนะครับคือที่ผ่านมาเนี่ยเราจัดบรรยายเราจัดเสวนาเราทำหนังสือเพื่อที่จะสร้างองค์ความรู้แล้วก็เผยแพร่ข่าวเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวการเปลี่ยนแปลงและการถูกกระทำของชาวปาเลสไตน์นะครับแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการจัดงานที่แตกต่างนะฮะคือเราพยายามที่จะนำเสนอศิลปะนะครับความสวยงามนะครับแล้วก็ รวมถึง วัฒนธรรมของชาวปาเลสไตน์นะเพื่อที่จะให้พี่น้องชาวไทยทั่วไปเนี่ยได้รับรู้นะไม่ได้รับไม่ใช่เฉพาะแต่ด้าน ด้านวิถีวัฒนธรรมเท่านั้นนะแต่ว่าด้านของความเจ็บปวดนะครับด้านของการถูกกระทำนะครับในขณะนี้ซึ่งมันกลายเป็นวิกฤตมนุษยธรรมเรื่องพวกนี้เนี่ยจะถูกนำมานำเสนอนะครับในในการจัดงานครั้งนี้นะครับใน ชั้นสี่ของหอศิลปะกรุงเทพมหานครเนี่ยเราก็จัดแสดงรูปภาพนะฮะงานศิลปะต่างๆที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของความทุกข์ยากของชาวปาเลสไตน์นะครับรวมถึงความสวยงามนะครับแล้วก็วัฒนธรรมของชาวปาเลสไตน์ด้วยนะครับในขณะเดียวกันใน ในชั้นล่างนะฮะชั้น จี ของหอศิลปะวัฒนธรรมเนี่ยเราก็จะมีการจัดงานเสวนาการบรรยายนะครับการดูสารคดีภาพยนตร์นะฮะแล้วก็ นำไปสู่การวิพากษ์วิจารณ์นะครับการแสดงความคิดเห็นอะไรต่างๆนะเพราะฉะนั้น งาน Peace for All ครั้งนี้เนี่ยก็จะมีหลากหลายกิจกรรมนะแต่ว่าสิ่งที่แปลกใหม่ก็คือว่าเราจะเล่าเรื่องปาเลสไตน์ผ่านงานศิลปะวัฒนธรรมซึ่ง ก็ไม่ค่อยมีใครทำมากนักในประเทศไทย
สำหรับผู้ที่สนใจเข้าร่วมชมงานนะครับ สามารถเข้าร่วมได้ตั้งแต่วันที่ หก ถึง สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่หอศิลป์กรุงเทพ